สวัสดีจ้าซ่องครัวน้องเนยมื้อนี้น้องเนยพามากินตำทะเลจ้ามื้อนี้ยังเก่าเลยร้านเก่าจ้าใกล้ๆบ้านร้านห้องเย็นจ้า มีหมูกระทะขายพร้อม เนยเบิ่งร้านจักหน่อยจ้า สร้างเอาแม่ยิดแม่ยิดมานำจ้ามื้อนี้
สั่งละจ้าหวัดดีจ้าร้านแม่ปุ้ยแซ่บเวอร์ว่าซั่น <laughs> แซ่บจ้าติดใจ
แซ่บเวอร์ดิเพิ่มให้อีก
เผ็ดเวอร์
ตอนแรกว่าสิมาตำมักพริกจ้ากระเทียม ให้เผ็ดเด้อยายอวดมื้อนั้นแซ่บๆแม่ไปเผ็ดวะ
กินเรื่องสิให้
แต่ว่าแซ่บ เคก็ว่าแซ่บได้มีดแม่
โอ้ยตำมันพริก100 เม็ดตัวนึงบ่เผ็ดปานนี้เนาะเนยซะเนาะ
ต่อไปก็ใส่พริกแห้งจ้ะอ๋อเขาใส่ได้พริกสดเนาะเขาใส่ได้พริกสด
จะใส่พริกแห้งนำ
เขาเรียกว่าเผ็ดนะมันใส่พริกแห้งผสมน้ำ
ระวังเด้อมันกระเด็นเข้าตาเด้อ
จ้า ตำทะเลที่มีดมื้อนี้
จ้าตำทะเลมื้อนี้
คืออันบ่ออกได้แบบสิตำหยัง
ครึมๆเนาะเอาครึมๆเดี๋ยวลิ้นเดี๋ยวบ่ลิ้นอยู่
แม่บรรยากาศดีดี เป็นไงกินสิแล้วมีแมงซวง
ยามละล่ะติ
เป็นอะไรมาไทย
ครู่ให้เฮ็ดคลิปบ่
บ่จ้าเอา
จ้า
เอาไปลงช่องกับของ
ได้ก็ เออลงซ่อมเจ้าของ
จ้า
โอเค
เจ้าเฮ็ดซ่องหยังจ้า
ช่องตำกุ้งนี่แหละ
บ่
โอ้โอ้แม่คนไปติดตามหลายอย่างเงี้ยเพิ่นเฮ็ดอันที่เผ็ดแนวอันพริกหลาย
เออคิด100 เม็ดย้ายลองเลยเด้อ
ๆถามลูกค้าก่อนเพิ่นสิกิน
ตาย ทรมานลูกค้าเกินไปไหม
ข้อยเคยแล้วเด้ข้อยเคยเฮ็ดเทื่อนึงแล้วเด้
บ่ต้องแต่งหน้าจ้าเฮ็ดเข้าไปแล้วกินเข้าไปหน้าแดงขึ้นเลย
FC ขอมา ก็พอกินแต่โอ้ย มันนัวใส่ชูรสหลายๆเนาะ
จ้า
กินตั้งแต่ไห้เลยเว้ย
ต่อไปก็เอามะเขือเทศใส่จ้าบัดทีนี้เพิ่มความสมความแซ่บเฮา แม่ว่าไปเองไหมแม่ซื้อไปตำเองบ่เฮา เว้นว่าง
แม่นอันนี้อยากย่างมาเล่นพร้อม
อืม
<laughs> ถ้ากันลูกย่างมาเลย
ถ้ามันครึ้มใจเฮ็ดยากใจทางบ้านเพราะว่าฝนมันตกบ่แม่จืดเนาะเฮ็ดยาก
แม่น
บ่ยากดอกมาสั่งโลดเดี๋ยวจะเฮ็ดให้
จ้า
ไม่เป็นไร
สั่งว่ามันฝนอีกแล้วแป๊กแป๊กแป๊ก
ใส่ที่เด็ด มันลิ้นมากเลยแบบฝน
จังวะ
เราบ่ต้องแพงเครื่องอันแพงเครื่องมันจะบ่แซ่บ
แม่น
จ้า
น้ำนัวออกเนาะ
หลายเบิ่งบรรยากาศจักหน่อยจ้าฝนสิลิ้นหรือบ่มีแม่มันฝนตกสิลิ้นบ่
แม่นเริ่มอุ้ยยังตากเสื้อผ้าไว้อยู่
คุณ โอ้มันบ่พอเปียกดอกซั่นนี่แม่
<laughs> บ่พอเปียก
บ่แน่ได้ไปจักหน่อยนี่อาจสิฝนตกขึ้น
ตำยามใดก็กินบ่เปิดแม่นตำบักหุ่งแหล้วเนาะ
อืม
ตำหยังก็ตามล่ะของอีสานเราแซ่บๆ
นี่สามารถสั่งได้เด้อจ้าไผมักเผ็ดน้อยเผ็ดหลาย กุ้งสดกุ้งหยังเพิ่นจัดให้ได้เบิดจ้านี่
กินซุมื้อแม่กับลูกบ่มาซื้อก็ตำอยู่เรือนตำบักหุ่งธรรมดา
อืม ตามสบาย
แต่ว่าคืออยากกินพวกตำกุ้งสดเนาะเนาะ
มื้อนี้ได้กินแปลกๆ
มื้ออื่นจะกินตำกุ้งสดมื้อนี้กินตำทะเลรวมถ้าคนไหนกินหลายกว่ากัน
จ้า
ล้างมือหน่อย
ลองชิมเบิดทุกเมนูจ้ามีเมนูหยังแหน่กินให้เบิด
แต่ผู้เม่นมาอู้ได้หลายแต่ร้อยนึงได้หลายได้หลายอยู่
เพิ่นบ่หวง
หลาย
แซ่บๆแม่น
เครื่องเด้แม่เฮ็ดแม่บางคนเจ้าก็หวงเนาะ
จะได้หลายแม่นมันแพงเนาะเครื่องก็แพง
น้ำมันนอกเขานี่มันต้องเฮ็ดแบบนี้แหละ
แล้วไปใส่น้ำกระเทียมดองจ้า
แม่น
เลยน้ำปลาแดกปลาร้าจ้านัวๆเฮาเลยข้นๆ
ร้านอยู่ข้างเรือนก็ปิดแล้วจ้าเพิ่นย้ายไปอยู่อั่นแพแล้วยายเจ้าสิได้ขายดีแล้ว
เอา
อื้อหือน้องเนยก็จะได้มานี่ล่ะ
ร้านนั้นมักมันไก่น่ะ
แม่นเพิ่นไปเรียลงแพน่ะแหมอยู่หม้องอันเขื่อน
เอา โอ้ตอนนี้ก็ขายดีอยู่จ้า2 ทุ่มบางเที่ยก็ 2 ทุ่มครึ่ง
เออ เพิ่นปิดหลายมื้อแล้ว
แม่น
บ่แม่น 3มื้อ 4 มื้อแล้วบ่แม่น
ก็ใจเล็กมานี่แล้วแม่เนาะมันมีอาหารตามสั่งนี่แม่นเลยร้านนี้
โอ้โหเมื่อวานนี่ลูกค้าเต็มเลยเมื่อวานนี่
จังว่านั่นล่ะจังว่ามานี่เบิดเพราะว่าเพิ่นปิด3มื้อ4มื้อแล้วเด้
บ่เข้าไปมันเปิดว่ามันเพิ่นหยุดซื่อๆ
แม่น บ่เพิ่นมาย้ายตู้ย้ายหยังแล้ว
เอา ขายบ่ดีเนาะ
มันก็ขายดีอยู่เดะ
เศรษฐกิจจังซี่ บ่
แม่คันเจ้าป่วยก็หยุดดู๋ๆดู๋ๆบัดทีนี้เขาเจ้าเลยมีไอเดียใหม่อีกหั้นแหม
คนบ้านไหน คนบ้านไหน
อู้ก็จักแล้ว ผู้มาซื้อที่นั่นไทหนองกุงน้อยโอ้ยไทอั่น
บ่แม่นให้วางใหญ่
บ่แม่นไทอั่น
วางใหญ่เขารู้จักเขาอยู่ผู้
เดี๋ยวไปก็
บ่
มาซื้อน่ะ
ใส่
มื้อเขามาเขาบอกว่าเขาอยู่บ้านนั่น
ถั่วดินจ้าใส่มะเขือเอาเลย
บ้านน้อยอิหยังฝากสามหมอนั่นแหม
ลาบ้านวางใหญ่บ้านน้อยกินนารีน
เออ เอออยู่บ้านนั่นล่ะ
แม่ว่าซื้อส้มมากินหรอมีเฮ็ดแม่
อืม
โอ้มีเฮียนมันก็มีอยู่เนาะ
ซื้อแล้วมื้อเช้านี่20 บาท
เออ ต่อไปก็ใส่น้ำตาลปี๊บจ้า
แต่ว่า พี่น้องเขาเจ้าอีกเด้ออันที่มาขายน่ะบ่แม่นผู้มาซื้อเด้
ไม่ต้องใส่เยอะนะคะน้ำตาลเดี๋ยวมันจะไม่แซ่บมันจะหวานเกิน
แม่นจ้ามันก็สีเลียนเด้มันมีมาน้ำตาลหลาย
มันมีกระเทียมดองแล้วเนาะ โอ้ย น้ำลายแตกยั่วแล้ว น้ำลายเฮียนำล่ะ
เนี่ยปัญญามาซองมาเลยจ้า
เป็นตาแซ่บแล้วเนาะ
น้ำมันก็เพิ่นเนี่ยนะมันมีเส้นแก้วมันมี
กินลูกเปิดโอเบียนตำบักหุ่ง
นี่ก็ใส่ยังก็
นี่คือหมึกกรอบลวกแล้วนะคะลวกสุกแล้วนะคะเนี่ย
หมึกกรอบ
อืม
จ้า ตำทะเลรวม้จ้าชีวิตเบิดเลยบ่มีแบบทุกอย่างเนาะ
สุกแล ว
แม่น
ได้
ต่อไปก็ อย่างเนาะหอยแมลงภู่
หอยแมงภู่
แต่ก่อนเพิ่นก็แถมให้จ้าแต่ก่อน
แมงภู่ค่ะ
คุณน่ะ
แซ่บได้แบบเข้ากันดีดีมีเฮ็ดเฮาควรจะซื้อไว้มาตำเลยแม่กินนี่สิก็แซ่บ
แม่น
แล้วก็ผักสดจ้าว่าที่นี่เนยจำได้แล้ว
ผักลวกนิดหนึ่งผักลวก
แต่ก่อนแล้วว่าผักแต่ผสมผักว่าซั่นแม่แต่ก่อน
เออนี่ลวกผักลวก
ว่า แม่นผักลวกว่าเรื่องสมผักก็ว่าอันทางเขาเจ้าเฮ็ดเป็นสมผัก ใส่หมูยอจ้า
ใส่ตัวนี้ไปนิดหนึ่ง ใส่เยอะไม่ได้เดี๋ยวมันจะไม่อร่อยจะไปตัดอาหารทะเล
จ้าผักใส่จักหน่อยเอาถั่วผักกาดเฮา กะหล่ำบ่ล่ะมีดแม่บ่ผิด
อืม
นิดนึง
ต่อด้วยเส้นบักหุ่งจ้ายุบหนึ่ง
<laughs> หลายอย่างเนาะ
ก็เส้นแก้วจ้า
นี่ ของชอบเนย
เอามันก็ครบได้เป็นทะเลบ่ล่ะแม่เฮ็ด
ยังไม่ครบ
เอา
<laughs>
ยังมีอีกรอแป๊บหนึ่ง
จัดเต็มอีหลีเด้แม่เฮ็ดแม่
ยังไม่ครบทะเลถึงทะเลนะรอแป๊บ
ปาด 100เลยมีแม่หลายเด้อเนาะ
จ้า
อะไรมาเบิดอีกจ้า100
ทำความสะอาดแล้ว
จ้าเราไปก็ใส่อู้ นี่ยังไงแม่เยบุ
ลูกโดดหอยแครง
โอ้
แล้วก็ปูพร้อม
ปูพร้อม
จ้ะ
ยอดเลยปู
ครบเลย ทะเลรวม บ่มีร้านไหนหลายๆบ่มีแม่
แม่น
บ่หวงเครื่องว่าซั่นแม่ค้าว่า
ร้านยายปุ้ยห้องเย็นนะ
ไปกินกันแวะมาได้จ้าทางไปสามหมอจ้า ทางมาเลยแล้วมา
แม่น
แต่ว่าห้องเย็นนี่ก็สิบ่รู้จักว่าแม่ห้องเย็นห้องคุณใหญ่มีแม่ห้องเย็นห้องคุณใหญ่อะสิ
บัวน้ำลายแตกแล้ว
ปกติจะมีข้าวโพดใส่พร้อมแต่มื้อนี้ข้าวโพดมันเบิด
จ้า
จ้าขายดี
ยังสิชวนกินคักเนาะ
นะ
ปูม้า
กุ้งสด
กลิ่นหอมมาได้ไหมหอมนัว
สุดยอดเลยแม่น
น้ำลายไหลละจ้า
น้ำลาย ไหลล่ะ
จากเข้าไปก็ใส่ถุงกินเลยบัดที่นี่
ต้องการคลิปไหนก็มาเลยเดี๋ยวจะทำให้
ตอน จ้า ตักใส่ถุงเลยบัดที่นี่
ค่ำค่ำยามใด อดบ่ไหวแนมไปมองเก่า
อุ้ยเสียงมวนแท้แม่ค้าอารมณ์ดี
แม่ค้าอารมณ์ดีจ้า
อากาศก็ดีนะคะ
แซ่บแท้มีแม่แม่ค้าอารมณ์ดีนี่
เอา ต้องใส่ใจไปด้วยดิ
แม่น
พูด
อารมณ์เสียขนาดไหนเวลาทำอาหารก็ต้องทำใจดีๆอารมณ์ดีๆ แล้วมันจะมีรสชาติ
นะ ปาดในมวนรอบสองจ้า
มีเรื่องราวของเขา
ได้หลายแห้ง
พกละหน่อยเด้อจ้าเด้อ ถ้าตำกุ้งสดตำหยังสิกะ แล้วแต่สิสั่ง
จัดให้ได้เบิดจ้าแม่ค่ะ
ได้
จ้าไว้ไป ผัดถุงกินกันเลยจ้าบัดที่นี่
มีถูกไปหาแพง
จ้า
60ก็ได้
สวัสดีจ้ามากินกันเด้อจ้าบัดที่นี่คุณนายเบิ่ง
สวัสดีจ้า
โซ่ของร้านแม่บัวจ้าพุ่นน่ะ
ร้อยหนึ่งคือเก่า
อุ
บ้านได้หลายคือ้เก่าบ่เลย
ย แม่นหลายแฮง
ขนาดตำทะเลเด้เนี่ย
หน่อยได้มีอร่อยหนึ่งว่ามีแม่ตำทะเล
แม่นอันนี้ได้บักหลาย
มีแต่ร้อยสะ40 50 60 ขึ้นจ้า
เจ้านี่เพิ่นเป็นเจ้ากับของห้องเย็นเนาะเพิ่นได้เฮ็ดหลายกว่าหมู่ได้
แม่นมีไปเจ้าแบบว่าได้ไปซื้อแบบไก่ดอกบางทีเขาอยากเอามาส่งเพิ่นเป็นห้องเย็นจ้ามีครบไปเลยทั้งกุ้ง
แม่น
หมึกนั่นก็มีแม่ปู
ทุกอย่าง
ทุกอย่างเลยทะเล
บ่ทะเลก็มีทุกอย่างคือกันเป็นเครื่องในเป็นอิหยังอิหยังมีเบิดอ่ะบอกเลยนะ
หอย อืม โอ้ยร้านเขาเปิดได้วะ
จ้ะ อันนี้ก้อยจ้า
เอามาเสริม อุ้ย
ก้อยซื้อแต่มื้อเช้านี่เด้นี่ก้อยกินมื้อเช้านี่มันเหลือ
ทางฟ้างเลยไม่เย็ด
น้องฟางกินหยังเนาะกินต้มไข่ไปแล้ว
ถ้าโมกล้ากินน้ำจ่าตำบักหุ่งมันยามันเผ็ดแห้งเนาะ
จ้า ขัวก้อยให้อยู่แต่เพิ่นกินไปแล้ว
อันนี้มันก็บ่ายสิค่ำเลยเนาะไม่เยอะมัน4 โมงแลงหรอไม่เย็ดคืมคักละ
ป๊าดแม่น อุ้ยลองท้องกันเด้อเนย อุ้ย เห็นบ่วันนี้
ตอนชิมก่อนแล้วมีจะค่ำก่อนจ้ามันเกิดอะไรไปมื้อนี้อีแม่ได้ซื้อให้ที่ซื้อไอ้ทักว่ากินก้อย
แม่ก้อยเอาแม่น
ไปจัดการให้มาชิมนะคะก่อนนะ
เดี๋ยวก่อน
อืมครับ
จับนะ น้องของ
มาตำบักหุ่งเลยจ้าบัดที่นี่ เพราะเราคนขอไม่บ่เห็นได้ไหมมันบ่มีปากคอเนาะมันเห็นพอได้มากันไหมแกงใส่บ่แม่น
แม่น อันผู้ขอกล้วยกุ้งก็บ่ทันได้กุ้งอยู่จ้าช่วงนี้บ่ค่อยมีผู้มาขายพร้อมเนาะ
อืม
บ่ได้เอาไปใส่
มันมีวัตถุดิบวัตถุดิบว่าซั่นวัตถุดิบบ่ยากเลยจ้าในจัดให้เลย ขอแค่มี
อืม มันจำหอยอันนี้พร้อมกัน
ทางยังน่ะ
หอยแครง
อืมเราบ่เห็นบ่ อืม อืม
เห็นกุ้งแป๊บ
แซ่บ แซ่บจ้า
ๆนึกว่าส่วนมันสดน้ำ
เผ็ดอี
เอาบ่
เอาไหม อืมอันนั้นเลยเนาะ
ส่วนกล้วยแม่นี่
บ่เอาขึ้นมา
เอาเลย
มานะ คุณน่ะอุ้ย
มันสิโซอีปู
สดคำใหญ่ๆแล้วจ้ะแซ่บ
ปูก็มีสองสีก ผู้ละสีกเขา
ๆจะลองชิมจ้ะอยู่ใกล้
ที่ได้เนาะอยู่ไกลกันเนาะ
อืม บางไม่เชื่อว่าต้องมาสั่งตามได้จ้าให้มีแบบร้านอาหารตามสั่งอยู่ใกล้แล้วมันเนี่ยบัตรที่มันแบบยายอูดก็ได้สิไหม
มา
ต้องได้ไปสั่งตามได้จ้านี่ คุณน่ะ มาคานน้ำได้มีแบบเมนูนี่
หากิน งาน ไหนของผู้ละสีก
มันก็มีจะเอาตามเมนูยังจ้า
มันหลายต่ำเนาะ
แม่นเลยจัดให้เลยตำให้ได้ร่วมมาเลยเนาะ แม่ค่ะแนะนำมาแซ่บ จัดไปจ้าเมนูนี่
มันหยิบกินบ่ซ้ำเนาะ
อืม ก็ นี่กรอบเลยเพื่อนมา อืม
แม่นเราซื้อมาเฮ็ดก็ได้อยู่แต่มันก็เบิดหลายคือเก่าเนาะลุง
เบิดรักเลย
มันแพงเออแม่นมันสิซื้อให้บ่ขายอันละโตเนาะ
อืม
มันก็สิใช้งบหลายจ้ะก็เลยได้ซื้อแบบนี้มันก็เรียบร้อยเลย
ไปซื้อเอาดีกว่าจ้า
ต้องสิซื้อไหนก็กุ้งไหนก็ปูอีกเนาะลุง
อืม
ไหนก็หอยอีกลงทุนหลาย
ครับ เสียใจไม่ไปกินโดนนะแม่แบบตำทะเลสิไหม อืมห่อใจใหญ่เลย อืม หอยหางเลยแม่กุ้ง
แซ่บหอย
แซ่บประจำอยู่สิ ก็มักแบบนี้
แม่น มันบ่ไปซื้อกระตำกินอยู่เฮียนเกือบอ่านซุมื้อแล้วเนาะเนย
เพิ่นขายดีดีมีแบบ ลูกค้าเพิ่นนั่นโพสต์เต็มหนึ่งมีด
แม่น
ขายดีเด้มีด เห็นและอยากนำแหมได้ซื้อตามเลย
แม่นน้ำลายยั่วเนาะ <laughs> ยั่วน้ำลาย ไปเบิ่งอยู่นำบ้านเห็นต้องอยากเนาะลูก
ทั้งบ่ไกลบ้านเลยอยากจัดเลย บ่ไกลบ้าน แต่เพิ่นยังไกลยังแบบลงทุนมาซื้อไปเฮาก็บ่ได้ไกลปานใดดอกวะ
หากินหอย
เสียเพิ่นได้ขายเต็มตัวเนาะมีแล้วเพิ่นมาขายตอนปีใหม่นึง น้องปูแบบ เพื่อน
เดี๋ยวปูใส่ประตูมันนะ หลายชิ้นเนาะ
ไม่กินไปชิ้นนึงหรอ
ถ้ากินไปชิ้นนึงแล้วซ้ำกัน
ยาปู ครับ ยังว่าบ่ได้มี สดอีหลีจ้า พวกปูหยังนี่ บ่คาวว่าหยังเนาะแม่เนาะ แซ่บ หวานพร้อม ใส่มือแบงหน่อย
ก้อย
โอ้ มื้อนี้รู้สึกว่าบ่สู้แล้วเนาะ มื้อนั้นเนาะ ความเผ็ดว่ะ
แม่น มันเผ็ดกว่าเนาะ
แม่น มื้อนั้นเผ็ดกว่า รู้สึกว่าหน้าแดงจ้ะมื้อนั้น รู้ว่าเผ็ดแต่ว่าบ่เผ็ดครับ เพราะมื้อนั้น
สุดเลยไง
โอ้ ครบเลย พุ่นน่ะ
เสียบมาดีเดียว
เป็นร้านที่ในเกียรติติดใจจ้า พวกตำพวกหยัง
ปลาแดกมันแซ่บเนาะ
ถูกใจแฮง เชื่อน่ะ เฮ็ดงานแหน่บ่ส่วงนี่กินเข้าไปส่วงเลยจ้า
ส่วงหนึ่งเลย เพื่อการตำ
นี่เด้ มักนะ เฮ็ดมัก
สองมัก บ่ล่ะ
อืม คือห้องเหมือนกันดิ
อืมชื่อ
อืม ฮะ นี่มันเขือเจ้าบะหมี่ได้หรือตั้ง
เอาฟังออกไปทางทางไม่ลูกของมันน่ะ กินอะไรมันเนี่ย กำยักษ์เลยตัวนี้
มาไม่ไทยเหรอ
อืม
โดนโพดจ้า อืม อืม
ว่าจะแซ่บอยู่ดิ
ไม่หวาน ไป
มือยุบเลยล่ะ
เพชรแล้วมีดไปที่นี่กินน้ำเข้าไป เนาะ เป็นยังมาลายด้วยจ้าอย่างยังหมดอยู่ อิ่มแล้วไหม ไป ทำไทยนี่บัดนี้มีแต่ที่เขาไทยหมดด้วย
โอ้ยปลาหมึก สวงเลย บรรยากาศชุ่ม
ไม่ได้กินน้ำหลายเห็นงานต่อวะ จากคลิปนี้ก็พอสมควรแล้วจ้าไปมาคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเจ้าแล้วจ้า คลิปหน้าจ้าไปจ้าบ๊ายบาย
ๆจ้าบ๊ายบาย